มาต่อกันในหัวข้อใหญ่นะครับ 4.4 ครับ แนวทางการสร้างโทเค็นดิจิทัลครับ ซึ่งในบทนี้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยพอจะได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการสร้าง Web3 Wallet ที่ผ่านมาในบท 4.3 นะครับ เราได้เรียนรู้ลักษณะของ Wallet ต่างๆ แล้วนะครับ รวมถึงสิ่งสำคัญมากๆ ก็คือในส่วนของ Seed Phrase ว่าเราเนี่ยควรจะมีการเก็บรักษาอย่างไร จัดการกับ Seed Phrase อย่างไรนะครับ ในบท 4.4 นี้นะครับ จะเป็นการนำเว็บ3 Application เว็บ3 Wallet นะครับที่เราได้มีการสร้างเอาไว้แล้วนะครับมาทำการทำสิ่งอื่นๆต่อครับ ซึ่งในหนึ่งในนั้นนะครับก็คือการสร้างโทเค็นดิจิทัลต่างๆครับหัวข้อแรกนะครับที่เราจะพูดกันนะครับในบท 4.4 ก็คือวิธีการรับส่งและใช้งาน Blockchain Explorer ก่อนครับ ในบท 4.4 นะครับ จริงๆ เราจะมีสอนในเรื่องของการสร้าง NFT นะครับบนแพลตฟอร์มที่เรารู้จักกันอย่าง OpenSea แล้วก็รวมไปถึงการสร้างเหรียญ Cryptocurrency เป็นของตัวเองด้วย แต่ก่อนนั้นนะครับ ผมอยากจะสอนให้ทุกคนเนี่ยรู้จักวิธีการโอน แล้วก็การรับ Cryptocurrency กันก่อนนะครับ รวมถึงการใช้ Blockchain Explorer เพื่อดูการสถานะของธุรกรรมต่างๆ ว่าธุรกรรมของเราเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับ และการเข้าไปดูธุรกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน Blockchain ไม่ว่าจะเป็น Blockchain ของ Bitcoin เอง Ethereum หรือว่า Blockchain ใดๆก็ตามทางโลกนี้ในทุกๆเวลาในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นมา ทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ผ่าน Blockchain Explorer ทั้งหมดครับ ส่วนแรกนะครับที่ผมจะขอพูดถึงนะครับ ผมจะขอพูดถึงในเรื่องของวิธีการส่งสินทรัพย์ดิจิทัลก่อนครับ หลังจากที่ทุกๆคนนะครับได้มีการลองเปิดแอปพลิเคชันที่เป็น Web 3 Wallet นะครับกระเป๋าเงินสินทรัพย์ดิจิทัลของเรา อย่างตัว MetaMask ขึ้นมาแล้วนะครับ วิธีการรับส่งสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับสามารถทำได้เรียบง่ายมากๆ ไม่ต่างกันกับการใช้ QR code โอนเงิน และก็รับเงินในปัจจุบันเลยครับ แน่นอนครับ การใช้งานนะครับในเว็บ3 Wallet นะครับ ถ้าเป็นในโทรศัพท์แล้วก็ในคอมพิวเตอร์เนี่ยจริงๆทำงานเหมือนกันเลยครับ แตกต่างแค่interface เท่านั้นครับ อย่างอันนี้นะครับเป็นการสาธิตวิธีการโอนเงิน รับเงินสินทรัพย์ดิจิทัลผ่าน MetaMask ในโทรศัพท์มือถือครับ เบื้องต้นนะครับ เราเพียงแค่กด ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีให้เราเลือก send หรือ receive ครับ ส่งเงินหรือรับเงินนั่นเองครับ ถ้าเราต้องการจะส่งเงินนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็เพียงแค่การกด send ไปนะครับ พอ send ไปปุ๊บนะครับ เราจะเข้ามาสู่ในหน้านี้เลยครับ ที่เขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยจะส่งไปหาใครครับ วิธีนะครับก็มีอยู่ 2 วิธีครับ1นะครับคือการหา address ของเขาครับ address เนี่ยก็คืออย่างที่ผมได้พูดมาในตลอดเลยเนอะ address ก็เป็นสิ่งที่ได้รับการ derive มาจากตัวของ public key อีกทีหนึ่งซึ่ง address เนี่ยเปรียบเสมือนเลขบัญชีของคนที่เราต้องการจะโอนไปถึงครับ สมมุติว่าเราต้องการจะมีการโอน ผมต้องการจะโอนเงินให้นาย B 1 Ethereum ผมก็จะไปขอ address จากนาย B มานะครับนาย B ให้เลขบัญชีผมมาแล้ว ผมก็นำเลขบัญชีตัวนั้นนะครับ มาใส่ใน address ตรงนี้เท่านั้นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็กด next แล้วก็เลือกมูลค่าที่ต้องการจะส่ง แล้วก็สามารถที่จะส่งไปให้นาย B ได้เรียบร้อยครับ หรือง่ายกว่านั้นนะครับ เราสามารถจะกดในปุ่มที่สแกนตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็จะสามารถกดเพื่อสแกน QR code ของคนรับ แล้วก็สามารถส่งไปได้เลยครับ โดยการทำธุรกรรมต่างๆ เหล่านี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราใช้ Ethereum นะครับ ทุกอย่างเสร็จสิ้นในระยะเวลาเนี่ยไม่ถึงครึ่งนาทีซะด้วยซ้ำครับ ก็จะพบเลยนะครับว่าการโอนสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยใช้ง่ายไม่ต่างจากการใช้ QR code หรือว่าพร้อมเพย์อะไรในปัจจุบันเท่าไหร่เลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ในกระเป๋าสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง MetaMask เนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องมีการเลือก chain ให้ถูกต้องนะครับ อย่างสมมุติว่าเราจะส่งเงินที่อยู่ใน chain ของ Ethereum เราก็ต้องมีการเลือกไปใช้งาน chain ของ Ethereum ก่อน ไม่งั้นเราก็จะไม่เจอสินทรัพย์ของเรานะครับ ถัดมาถึงวิธีการรับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ง่ายๆไม่ต่างกันเลยครับ เรากดปุ่มสีน้ำเงินเช่นเดิมครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมีปุ่มให้เลือกระหว่าง send กับ receive send คือส่ง receive คือรับ เราก็กดเพียงแค่ปุ่ม receive เท่านั้นเองครับ พอกดปุ่ม receive ไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ QR code ขึ้นมาแบบนี้ครับ แน่นอนครับ เราสามารถที่จะ cap QR code ตรงนี้ หรือว่าเราสามารถที่จะให้คนเนี่ยที่ต้องการส่งเนี่ยสแกน QR code ตรงนี้ตามขั้นตอนของการ send หรือว่าการส่งเมื่อสักครู่เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราก็จะมองเห็นตัวเลขที่เป็น 0xa a5d ยาวๆ ตรงนี้ก็คือ address ของเราเนี่ยเองครับ เราสามารถที่จะ copy address ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้กับใครก็ได้ที่ต้องการจะโอนเงินถึงเราครับ เขาก็เพียงแค่นำ address ของเราเนี่ยไปใส่และโอนเงิน ตรงนี้ก็จะสามารถเข้าถึงเราได้อย่างไม่มีปัญหาครับ แน่นอนครับ ทั้งการส่งและการรับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสามารถทำได้ง่ายไม่แตกต่างอะไรจากการโอนเงินในปัจจุบันเลย แต่ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการโอนเงินผ่าน decentralized platform หรือแพลตฟอร์มที่เราไม่จำเป็นจะต้องเชื่อใจใครเลยครับ แม้แต่ทาง MetaMask เองเราก็ไม่ต้องเชื่อใจเขาครับ เพราะว่าทุกอย่างถูกตรวจสอบด้วยระบบของ blockchain ตรวจสอบด้วยความ decentralization ครับ ต่อมาอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ คือการลองใช้งานตัว Blockchain Explorer ครับ Blockchain Explorer คืออะไรนะครับ Blockchain Explorer เนี่ยจริง ๆ ผมได้เคยมีเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่หัวข้อแรก ๆ แล้วนะครับ ที่เราได้มีการพูดกันนะครับ Blockchain Explorer นะครับเป็นที่ที่เราเนี่ยจะสามารถตรวจสอบธุรกรรม on chain ทุกอย่างได้ ธุรกรรม on chain คืออะไรครับ ธุรกรรม on chain ก็คือทุกๆ ธุรกรรมนะครับที่มีการบรรจุไว้อยู่ใน blockchain นั้นๆนะครับ อย่างเช่น blockchain ของ Bitcoin blockchain ของ Ethereum ทุกๆ blockchain นะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า Block Explorer ทั้งหมดครับ ซึ่งแน่นอนครับ เราสามารถที่จะ search ใน Google ไปได้เลยนะครับว่า Block Explorer เราจะเจอกับ Block Explorer ต่างๆ มากมายครับ อย่างถ้าเป็น Bitcoin นะครับ Block Explorer ที่ผมชอบใช้เนี่ยก็จะเป็น mempool.space นะครับ ส่วนถ้าเป็นฝั่งของ Ethereum เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายครับ หนึ่งในนั้นนะครับที่เป็นตัวยอดฮิตที่ใช้กันนะครับ คือตัวที่มีชื่อว่า etherscan.io ครับ ซึ่งพอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นดังรูปสีขาวตรงนี้เลยครับ เราจะมองเห็นได้เลยนะครับว่าบล็อกแต่ละบล็อก ของ Blockchain Ethereum ที่ผ่านมาเนี่ยมีการทำอะไรบ้าง ใครโอนเงินถึงใคร ใครโอนเงินถึงใคร ใครได้รับอะไรบ้าง ใครสร้างเหรียญอะไรบ้าง ใครทำทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ผ่าน Block Explorer หมดเลยครับ แน่นอนครับ ทุกอย่างนะครับ มีความโปร่งใส transparency แต่ก็มี data privacy เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับ ว่าเลข wallet นั้นๆที่มีการโอนกันเป็นใครครับ แน่นอนครับ มันไม่ได้ทำการได้เพียงแค่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในบล็อกแต่ละบล็อกนะครับ มันสามารถที่จะเอา address ของเราเนี่ยพิมพ์เข้าไปในนั้น และเราก็ดูได้เลยครับว่าเราเนี่ยมีสินทรัพย์อะไรอยู่บ้าง เราโอนเงินหาใครบ้าง ใครโอนเงินอะไรหาเราบ้าง log history ทุกอย่างถูกเก็บเอาไว้และสามารถตรวจสอบได้ผ่าน Blockchain Explorer ทั้งหมดเลยครับ แค่ว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครเป็นใคร ดังนั้นการใช้งาน Block Explorer ตรงนี้นะครับ ถือเป็นการเน้นย้ำให้เราเห็นถึงคุณสมบัติอย่างชัดเจนเลยครับ ว่าการใช้งาน Blockchain การใช้งาน Web 3 นั้น มีทั้งความ transparency คือความโปร่งใส และก็มี data privacy หรือความเป็นส่วนตัวของข้อมูลอย่างน่าเหลือเชื่อครับ